สวีดัสสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับ Dark Master Game ที วี ไหนเพิ่มเสียงในนี้ก่อนเอาเพิ่มตัวนี้ก่อนมันไม่ได้ยินเสียงอีนี่วะเออช่างมันเถอะ โอเค กับ เอ่อสองอันนี้เนี่ยก็คือวงจร เอ่อเขาเรียกอะไรนะไฟกระพริบนะฮะก็เดี๋ยวมาสอนทำกันเลยนะฮะเดี๋ยวแบบที่หนึ่งนะครับแบบที่หนึ่งคืออันนี้ทำง่ายสุดแล้วนะก็บล็อกอะไรก็ได้ครับหนึ่งบล็อกนะครับ ลากเนี่ย redstone มาจากตรงเนี้ยแล้วก็ลากออกมานะฮะแล้วลากมาทางนี้อันนึงลากมาทางนี้อันนึง แล้วก็ ใช้ redstone torch นะครับ torch มันไม่มีตัว S แล้วก็วางอย่างนี้ฮะวางข้างหนึ่งถ้าเกิดวางข้างเดียวมันจะกระพริบแล้วก็หยุดนะครับก็วางสองข้างไปเลย โอเค นี่ฮะเราก็ได้อย่างนี้แล้วนี่เป็นไง โอ้ยแสบตา ลดแสงก่อนดีกว่า ลดแล้วนี่หว่าหืม iPad แสงมันเยอะเอาค้างเลยกูโอเคก็มีแบบที่สองนะครับ ก็ มีครับแบบที่สองเหมือนผมว่ามันจะเร็วกว่านะเร็วกว่านิดๆนะ โอเค ทำอย่างนี้นะฮะฝั่งนี้ให้หันไปทางนู้นนะครับส่วนฝั่งนี้ก็หันกลับไปอีกข้างหนึ่งนะฮะสลับกัน ก็ต่อให้มันเป็น นี่ครับให้มันเชื่อมต่อกันนี้แล้วก็ต่อมาตรงนี้อันนึงต่ออันนี้อันนึง ก็บล็อกอะไรก็ได้ครับ จากนั้นก็ต่อขึ้นมาอีกอันนี้ แล้วก็นี่เดี๋ยวเรายังไม่กดนะครับเราขอวางนี้ก่อนโอเคเรามาดูกันว่ามันจะใช้ได้ไหม ให้เรากด กดเปิดแล้วก็ปิด ให้มันไวๆนะครับอ่าไม่ได้ ถ้าเกิดว่ากดเปิดกับกดปิดไวๆนี่มันจะได้นะครับ อย่างนี้ไงโอเคอย่างเงี้ยได้แล้วนะ โอเคก็วงจรง่ายๆนะบ๊ายบายสวัสดีครับ